ใช่การเรียกร้องสู่การภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยเป็นชะรีอะห์เดียวกันหมด ห้ามไม่ที่เรียกร้องไปสู่สิ่งอื่น และในโองการนี้สำคัญตรงที่ว่า ให้เรารู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง ถึงเราจะเคารพภักดีเขาด้วยความมั่นใจเต็มใจและก็มีความสุขในการเคารพภักดี เพราะอัลลอฮ์นั้นได้บอกว่าที่ใช่พวกเราเคารพภักดีนั้นเพราะเขาสร้างมนุษย์ เขาสร้างพวกเราทุกคนสร้างสู่เจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นควรแก่การเคารพภักดีแล้วมนุษย์เอ๋ย นะครับใส่ที่เราต้องไปเคารพสิ่งอื่น สิ่งที่ไม่ได้ให้รายสิ่งที่ไม่ได้ให้ประโยชน์ นะ นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกรอซูลทุกนบีบอกกับมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อให้มนุษย์นั้นได้รู้จักตัวเองที่มา พันผือใครผู้สร้าง ยกตัวอย่างว่าเหมือนกับเรา รู้จักคนสร้างบ้านเรา เราไปถาม เขาจะตอบให้ได้หมดเลย ว่าตาปูตอกไปตรงไหนมังหมายกี่โดนเสากี่ตอน นะ เพราะนั้นเขารู้จริงเพราะเขาเป็นผู้สร้าง เนี่ยมึงก็ห้องเถอะพวกเรานั่ง ถามอาจารย์คอดเดรี่เองผมว่าหน้าตอบไม่ถูก
ตอบถูกทำเอง
อ่าถ้าทำเองปั๊บผ่าน <laughs> แต่ถ้าท่านไม่ตอบว่าถ้าท่านตอบว่าอืมผมไม่ได้ทำเองเนี่ยผมก็กากฟันธงว่าไม่รู้ อ่าแต่ถ้าว่าออกแบบเองคำนวณเองหาต้องรู้ว่าเสาตรงไหนอะไรตรงไหน อิฐใช่อิฐขี้ก้อนใช่ปูนขี้ซอก นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสื่อตรงนี้พี่น้องให้พวกเราได้รับทราบว่าเขาเป็นผู้สร้างเรา ถึงในอายัดอื่นๆที่อธิบายเกี่ยวกับการสร้างนะยกตัวอย่างในซูเราะห์อันนิสาตอนซูเราะห์อันนิสา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุม มินนัฟซิวาฮิดะฮ์ วะคอละกะมินฮาซาวญะฮาวะบัสซะมินฮุมาริจาลันกะซีรันวะนิซาอะ อันนั้นก็ พระองค์เรียก บอกมนุษย์เหมือนกันให้กลัวกับพระองค์เพราะมนุษย์เพราะพระองค์นั้นสร้าง มนุษย์ทั้งหลายมาจากคนคนหนึ่ง จากดิน คนเดียวเท่านั้นที่ถูกสร้างมาจากดินโคลน และก็สร้างภรรยามา จากซี่โครงของนบีอาดัมนบีอาดัมคนเดียวที่ถูกสร้างจากดินโคลนและก็พอหลังจากนั้นให้มีการสืบตระกูลออกมามากมายทั้งผู้หญิงผู้ชาย ด้วยน้ำอสุจิ นี่เทมาของพวกเราที่นั่งใส่ชุดงามอยู่วันนี้นี่เทมา